ทุกคนเราจะมาทำเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดเราใช่ไหมเราก็เลยจะมาเตรียมอบเค้กตั้งแต่วันนี้เลยนะ สูตรก็ดูตามใน YouTube นี่แหละ เราดูวันนี้เป็นสูตรของร้านของของช่องนี้นะ ขนมเหมียวอะไรสักอย่างนะ เป็นเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนแบบนี้ เราก็จะทำตามสูตรนี้เลย แต่ว่าเรามีทุกอย่างเหมือนเขาหมดเลย ยกเว้น เนื้อมะพร้าว เพราะว่าของเขาเป็นแบบเนื้อมะพร้าวอ่อนเขาอยู่ไทยอะเนาะมันก็หาซื้อง่าย แต่เรามีมีเนื้อมะพร้าวอ่อน แต่เป็นแบบกระป๋อง และมีแค่กระป๋องเดียว เพราะฉะนั้นเนื้อมะพร้าวเราก็จะอาจจะน้อยกว่าเขา แต่ว่า เราคิดว่ามันโอเคแหละ ก็ทำเหมือนเป็น feel เหมือนซอสกะทิซอสแบบว่ารสมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ เราคิดว่ามันน่าจะโอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยวันนี้เราก็จะอบเค้กก่อนเนาะแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยมาปาดครีมอะไรเงี้ย ก็เริ่มต้นด้วยการอบเค้กนะคะ แล้วคือพิมพ์ที่เราใช้วันนี้มันจะเป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะ พิมพ์เล็กอยู่ที่บ้านไม่ได้เอามา แล้วก็ในสูตรอ่ะเหมือนเขาจะใช้พิมพ์เล็กแบบที่บ้านเรามี เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำเบิ้ลเป็นสองสูตรนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเยอะเกินไปหรือเปล่านะ แล้วก็ไข่เหมือนที่บอกนะ ไข่แพ็คสิบฟองแบบราคาปกติมันไม่มีขาย เราก็เลยจำเป็นซื้อต้องซื้อไข่ไก่อารมณ์ดีแบบนี้มา ไข่ที่เขาเลี้ยงตามแบบว่าปล่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ซื้อมา หกฟองมันราคาเท่าสิบฟองเลย แต่ว่ามันไม่มีทางเลือกอะเนาะ เราก็จะมาแยกไข่แดงไข่ขาวก่อนนะคะ ก็ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรนะ ไข่มันจะค่อนข้างฟองเล็กนิดนึงนะ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือห้ามให้ไข่แดงไปปนกับไข่ขาว ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ตีไม่ขึ้นนะ แต่ว่าไข่ขาวปนในไข่แดงบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไร เราก็ทำหมดเลยนะ หกฟองที่แรกคิดอยู่ว่าจะทำแบบว่าห้าฟองดีไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าขี้เกียจหารสูตรนะ ก็เลยเออทำเบิ้ลเป็นสองสูตรไปเลยแล้วกัน จริงแฟนเราวันนี้แฟนเรายังอยู่ที่บ้านอยู่นะ แล้วนางบอกว่าเดี๋ยวนางจะรีบกลับมา นางจะได้มาช่วยเราอบเค้กอะไรเงี้ย แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะ เราอบได้ แล้วก็วันนี้แพนจะทำหลายอย่าง แพนจะทำลูกชิ้นด้วย เพราะว่าเมื่อวานซื้อเนื้อมาเยอะใช่ไหม เหมือนที่ลงคลิปให้ดูไป แล้วก็ เดี๋ยวจะทำ คือซื้อเนื้อมาผิด ตั้งใจจะซื้อหมูแยกทำลูกชิ้นหมู เนื้อแยกทำลูกชิ้นเนื้อ แต่ว่าซื้อมาผิดเป็นเนื้อผสมหมูหมดเลยสี่แพ็ค เพราะฉะนั้นเราจะทำลูกชิ้นหมดเลยสี่แพ็คทำไมใช่ไหม มันก็จะเยอะเกิน เราก็เลยจะทำเป็นแหนมด้วย เพราะว่าแฟนก็ยังอยากกินแหนม นางเคยพูดอยู่เมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนว่าเออทำไมไม่ทำแหนมอีกล่ะอยากกินแหนมอะไรเงี้ยนะ แล้วเรามีไอเดียว่าจะทำ เราเห็นเอ่อ ยำแหนมของแม่อ้ำพัชราภานะ ที่เขาทำขายแล้วเขาใช้ข้าวพองใช่ไหม แล้วที่นี่มันมีข้าวแบบนั้นขาย เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาทำแหนม แล้วก็ทำเป็นยำแหนมโดยใช้ข้าวพองจากที่นี้ไม่ต้องทำข้าวทอดเอง ไอเดียมีแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อน ก็คือวันนี้จะทำเค้ก ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา แล้วก็ลูกชิ้นหมูผสมเนื้อ แล้วก็แหนม งานยุ่งใช่แหละ จริงๆเราอยากจะเอากระดาษรองอบรองก่อนนะแต่ว่าหาไม่เจอไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะก็เลยจะเปลี่ยนแผนเป็นการเอาเนยทาตัวพิมพ์แทนนะคะเพื่อไม่ให้มันติดเนาะ ไม่มีใครบอกบอกตัวเองทำเองนะ คิดเองทำเอง ถามว่าเคยอบเค้กมาก่อนไหมตอนอยู่เมืองไทย มีเตาอบที่ไหนล่ะไม่มีเตาอบมันก็จะอบขนมไม่ได้ใช่ไหมล่ะอยู่เมืองไทยแล้วก็ไม่ค่อยมีไอเดียอยากจะทำเท่าไหร่นะอยู่เมืองไทยรู้สึกว่ามันหากินง่ายไง ใช่ปะล่ะ นี่ก็คือการเตรียมพิมพ์ไว้ก่อนนะ ในนี้ก็จะมีไข่แดงหกฟองแล้วใช่ไหมที่เราแยกเมื่อกี้แล้วก็ตามสูตรเนี่ยน้ำตาลมันยี่สิบห้ากรัมเนาะวันนี้เราก็ทำสองสูตรแล้วก็เบิ้ลเป็นห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็น้ำมันหนึ่งร้อยกรัมนะคะ น้ำมันอะไรก็ได้น้ำมันพืชน้ำมันรำข้าวอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราใช้เป็น น้ำมัน rapeseed oil นะคะ ใครที่ชอบกินเค้กนี่บางทีเห็นขั้นตอนการทำนี่ แทบจะทำใจไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันมีแบบพวก น้ำตาลช่ำๆน้ำมันช่ำๆเงี้ย บางทีก็ นึกเหมือนกันว่าเรากินอะไรเข้าไปวะ <laughs> สี่สองแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็น้ำใบเตยนะคะอันนี้เราใช้น้ำใบเตยแบบว่าผงนะแล้วก็เอามาใส่กับน้ำให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะใบเตยผงจริงๆเราเคยเอาให้ดูแล้วแหละเป็นยี่ห้อนี้นะเราเอามาจากเมืองไทยเราคิดว่ามันโอเคเลยคือหอมแล้วก็สีสวยละลายง่าย แล้วก็หาซื้อง่ายหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราหาซื้อมาจากใน Shopee นะก็ซื้อมาแล้วก็พกมาด้วยสองซองแล้วอันนี้ที่ใช้ไปเกือบหมดแหละวันนี้เราใช้ผงใบเตยเนี่ยประมาณยี่สิบกรัมบวกน้ำให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะเราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ก็ ผสมแล้วก็ตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะตอนที่เมื่อกี้เตรียมคงเตรียมของล้างจึงล้างจานอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้ว่าจะเยอะเกินไปหรือเปล่านะเพราะว่า กล่าวเลยเพราะว่าในสูตรอะเขาใช้น้ำใบเตยไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำใบเตยแท้หรือว่า น้ำใบเตยอะไรนะโคเลโคเลให้มันเข้ากันนะจ๊ะ เขียวได้ใจเวอร์ เพิ่มรสได้นะทุกคนผงใบเตยอะก็เอาตามชอบแต่ว่าเรารู้สึกว่าใส่เยอะมันก็ไม่ได้แบบว่าเหม็นหรือว่าเป็นกลิ่นสังเคราะห์อะไรเงี้ยเราชอบเราก็เลยใส่ไปเลยยี่สิบกรัมนะคะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้ได้มั้ง กะเอาเกือบช้อนชาแล้วมั้งเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรนะเราชอบ เราชอบความนัวๆเค็มๆแล้วก็ผงฟูนะคะแล้วใส่ครึ่งช้อนชานะในซองนี้มันสิบห้ากรัมก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนชาสองครั้งก็คือหนึ่งช้อนชาก็คือห้ากรัมนะคะใส่ประมาณหนึ่งในสามของถุงนี้ กะเอาเลยจริงๆอะ อ่ะหนึ่ง สองแป้งเค้กเราใช้เป็นแบบนี้นะแป้งอเนกประสงค์สี่ศูนย์ห้าของเยอรมันนะคะก็ใส่ไปหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม นี่คือแกะอันใหม่เลยนะเพราะว่า อันที่แฟนเราเคยมีนางขนไปบ้านเราแล้วนี่ก็เลยต้องไปซื้อใหม่มานะคะ แล้วที่ร่อนที่อะไรก็คือไม่มีนะก็คือใส่ไปเลยไม่ต้องร่อนต้องเล่นอะไรทั้งนั้น แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะจ๊ะ จริงๆเค้กชิฟฟ่อนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันง่ายสุดแล้วสำหรับมือใหม่ที่อบเค้กนะจริงๆเราอยากอบเค้ก มันมีชิฟฟ่อนนั้นมีอะไรอีกอันหนึ่งนะที่ต้องแบบว่าคอยวัดอุณหภูมิด้วยแต่ว่าที่วัดอุณหภูมิเรามันไม่มี เราก็เลยเออ ต้องทำชิฟฟ่อนนะแล้วเราก็ชอบชิฟฟ่อนด้วยเรารู้สึกว่ามันนุ่มอร่อยเลิศ ด้วยความที่แป้งมันไม่ได้ร่อนอะเนาะมันจะมีความเป็นเม็ดๆอยู่เดี๋ยวเราจะตีให้มันเข้ากันนิดนึงนะแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวไข่ขาวกับน้ำตาลต่อนะคะ นี่ก็เป็นไข่ขาวของเรานะคะหกฟองที่เราเตรียมไว้เนาะแล้วก็จริงๆมันต้องใช้ cream of tartar ซึ่งเราไม่มีนะคะเราก็เลยจะใช้มะนาวแทนนะใส่ลงไปพอประมาณนะเห็นบางสูตรเขาก็ทำแบบนี้กันเราก็เลยทำตามนะเราก็เคยทำแล้วแหละมันก็ประสบความสำเร็จอยู่เลิศอยู่ แล้วก็ตีนะตีไปเรื่อยๆ ผสลับกับการใส่น้ำตาลอันนี้ไข่หกฟองไข่ขาวหกฟองกับน้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมนะคะก็ตีไปใส่น้ำตาลสลับไปเรื่อยๆจนน้ำตาลหมดนะคะ นี่นะคะก็คือตีไข่ขาวได้ประมาณนี้แล้วเนาะให้มันเป็นแบบว่าเนี่ย ให้มันเป็นปากเหี่ยวนะนี่อาจจะเนี่ยเป็นปากเหี่ยวแบบนี้นะ แล้วก็มาผสมกับส่วนแรกสีเขียวที่เราทำไว้นะคะ ก็ต้องค่อยๆทำค่อยๆเช็คไปนะนี่อาจจะแข็งไปนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้เช็คแล้วก็มันก็ยังไม่ได้ก็เลยใจร้อนก็เลยตีไปยาวๆเลยนะ ซึ่งยาวก็คือไม่นานหรอก หมดนี้น่าจะตีไปประมาณ ว่าไม่รู้เหมือนกันสามนาทีได้มั้ง นะคะแล้วก็อันนี้ส่วนแรกของเราเนาะ ส่วนแรกของเราก็ <laughs> มีความเป็นเม็ดอยู่บ้างเล็กน้อยนะเพราะว่าเหมือนที่บอกนะแป้งไม่ได้ร่อน แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะให้อภัยตัวเอง เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเอาที่ร่อนมาด้วยแต่อันที่ร่อนเราก็มีอันเดียวจริงๆแล้วก็มีกระชอนตาละเอียดนะที่เอาเอาไว้ร่อนอ่ะมันก็ไม่ได้แบบว่าไอ้ที่ร่อนแบบบีบๆแล้วก็อันเล็กๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีนะเคยคิดอยากได้เหมือนกันแต่ดูเหมือนมัน เหมือนมันล้างยากอ่ะก็เลยพักก่อนนะ พักก่อน นี่ก็เดี๋ยวแบ่งมาใส่นะคะค่อยๆทยอยผสมนะ น่าจะพอดีพิมพ์แหละ หรือไม่ก็อาจจะเยอะไปนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ให้อภัยตัวเอง จะทำหนึ่งจุด หก หกสูตรก็ได้ แต่ว่ามัน ขี้เกียจหารไง ขี้เกียจหารคอยขี้เกียจว่าน้ำตาลเท่าไหร่อะไรเงี้ย คูณสองไปเลยมันก็ง่ายดีไง หวังว่าจะคูณสูตรถูกนะเนี่ย คูณในหัวเลยนะ ไม่ได้มีการมาเขียนแยกอะไรทั้งนั้นนะ ก็ได้ระดับหนึ่งเราก็จะเอาไปผสมในอันใหญ่เลยนะคะ จริงๆมันอาจจะแบ่งเป็นแบบสามครั้งก็ได้อะไรเงี้ย แล้วแต่คนนะ แล้วแต่ความชอบนะ แต่ว่าเราทำอย่างนี้เลย เพราะว่า ง่ายดีนะคะ เหมือนชาเขียวเนาะ แต่ว่าเป็นใบเตยนะคะ ตอนนี้หอมใบเตยมาก อยากกินแล้วเนี่ย ใครทำเค้กเก่งๆ ทำเค้กเป็นก็ไม่ต้องดราม่านะคะ นี่เป็นมือสมัครเล่น แต่ว่าช่วงนี้คือสนใจเรื่องการทำเค้กพอสมควรอยู่นะ นึกอยากจะไปลงคอร์สเรียนเหมือนกัน แล้วก็แบบเออทำขายอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเห็นเค้กที่เขาขายแถวเนี้ย ก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะ มันอีกแหละ ก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้รู้ว่าตอนตัวเองทำก็จะสวยกว่านั้นหรือเปล่านะ หรือก็เหมือนเขานั่นแหละ แล้วก็บางคนก็ที่เขาทำเค้กตุ๊กตาปั้นอะไรอ่ะ เราอยากปั้นบ้างนะ จิตใจมัน เห็นแล้วมันคอยจะอยากทำนู่นทำนี่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นคนแบบไหนนะ เห็นแล้วมันคอยจะอยากทำ เห็นแล้วมันคอยจะคิดว่าทำได้อ่ะ ฉันทำได้ คิดแบบนั้นตลอด ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเอาความมั่นมาจากไหนนะ นี่เต็มกระมังไปเลย เดี๋ยววันนี้น่าจะใช้เครื่องล้างจานนะ เพราะว่าทำหลายอย่างแล้วก็ เอ่อขี้เกียจล้าง มันก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะได้ใช้เครื่องล้างจานนะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าอยู่กันสองคน แล้วตอนนี้จานชามเรามันไม่ได้เยอะไง จะสองสามวันล้างทีก็ไม่ได้ เพราะว่าจานไม่พอใช้นะ ก็เลยช่วงช่วงนี้เรายังใช้การล้างแบบล้างปกติแบบบ้านเราอยู่ แต่ว่า วันนี้อาจจะใช้เครื่องล้างจาน เพราะว่าเดี๋ยวทำลูกชิ้นอะไรด้วย มันก็จะเยอะแยะไปกันใหญ่นะ สีแบบเลิศมาก เขียว เขียวอองตอง แล้วก็มาเทใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะ เดี๋ยวจะเอาไปอบในไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา สามสิบถึงสามสิบห้า นาที แล้วแต่ไฟ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะคะ เราก็จะนั่นแหละ เอาคอยมาดูคอยมาอะไรอย่างงี้นะ ค่อยๆเช็คไป เพราะว่าเตา อบที่นี่ก็เพิ่งรู้จักกันเนาะ เพิ่งเคยใช้ หวังว่ามันจะโอเค อยากทำขนมปังเหมือนกันนะ ขนมปังลูกเกดอะไรเงี้ยนะ อบขนมปังเองแล้ว แล้วไอ้เครื่องปั่นที่เราซื้อมาของนินจา มันมีหัวตีแบบว่าขนมปังมาด้วย ก็อยากจะลองใช้นะ เดี๋ยวมีโอกาสก่อน น่าจะ ในเร็ววันนี้แหละ นี่วันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย น่าจะเที่ยงกว่าบ่ายโมงแล้วมั้ง ตื่นแต่เก้าโมงแล้วก็ คือจะกินข้าวแหละ แต่ว่ามันใจมันอยากจะอบเค้ก ใจมันวอแวอยากจะทำ เมื่อเช้าก็ตื่นมาตัดคลิปลงคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วก็ดาวน์โหลดคลิปไว้ในโทรศัพท์ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดตัดคลิปต่อ เสร็จจากนี้ก็จะไปตัดคลิปต่อ บางทีก็รู้สึกตัวเองเหมือนเครียดเหมือนกันนะ กับการทำช่องอะไรเงี้ย คนดูก็ไม่ค่อยเยอะแยะหรอก แต่ว่าเหมือนเรามันใจมันคอยจะไปอยาก อยากทำอยากทำอะ แล้วก็ตะเกียบมาวนๆนิดนึงนะคะ ไล่อากาศนิดนึงให้มันเสมอเสมอกัน น่ากินอะ อยากกินแล้วเนี่ย เค้กวันเกิดตัวเองทำเอง อ้าว เอาใหม่ นี่ เดี๋ยวไปอบกันนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ หลังจาก สามสิบห้า นาทีเนาะ อาจจะต้องอบต่อหรือว่าอะไรก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ